ปางห้า สู้เอาที่ หนึ่ง หนึ่งนะคะที่หนึ่งนะคะที่หนึ่งเออที่หนึ่งนะคะ
เดินกลับบ้าน
วันนี้ครูต่ายพามาดูกิจกรรมแข่งขันกล่องเกมการแพร่ระบาดสิ่งเสพติด โครงการต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเบื้องหลังกว่าจะได้รางวัลของนักเรียนกันค่ะ หลังจากที่พวกเราไปเข้าค่ายเด็กใฝ่ดีที่ดอยตุง เราก็ได้กลับมาถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียนและฝึกซ้อมการแข่งขันกล่องเกมในช่วงตอนเย็นหลังเลิกเรียน โดยมีคุณครูต่ายคอยสังเกตการเล่นเกมและให้ข้อเสนอแนะ และแล้ววันแข่งขันก็มาถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราสมัครเข้าร่วมแข่งขัน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คนที่เข้าร่วมแข่งขัน ได้แก่ อัศวิน วาริดา ชัยพัฒน์ จันเพ็ญ พรปวีน และวรเมธ โดยมีครูต่ายพาไปแข่งขันที่หอฟิน อำเภอเชียงแสน บรรยากาศในงานเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ
ก็เชิญ นะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เราอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ แปดโมงนะครับบางคนออกจากบ้านมาตีห้าก็มาไม่ทันในบขสแต่เราตามตามตามมา ที่
สถานที่แข่งขัน มีการลงทะเบียน มีมุมถ่ายรูป และพื้นที่ให้เล่นเกมเพื่อล่าของรางวัลต่างๆมากมาย นอกจากนี้ยังมีการเตรียมอาหารว่าง อาหารกลางวัน ขนมน้ำดื่มมากมาย ทั้งอิ่มและสนุก พอถึงเวลาเปิดงานพวกเราก็ไปรวมตัวกันที่ชั้น สาม เพื่อร่วมพิธีและเข้าแข่งขัน ตามรอบการแข่ง ทั้งครูและเด็กๆตื่นเต้นกันมากๆ ลุ้นทุกรอบว่าเด็กๆจะได้กลับมาไหม เพราะถ้าแพ้คือตกรอบ แต่พวกเราก็ให้กำลังใจกัน จนรอบสุดท้าย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง อัศวินและวาริดา ได้เข้ารอบไปชิงชนะเลิศ ผลการแข่งขันออกมาก็ทำให้พวกเราภูมิใจและพอใจ ปีนี้เราได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง พร้อมเงินรางวัล สองพัน บาทกับโรงเรียน
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนบ้านปางห้าค่ะ
ขอบใจเด็กๆที่ทุ่มเทและสละเวลาหลังเลิกเรียนมาฝึกซ้อมแข่งขันกล่องเกมทุกๆความพยายามมีความสำเร็จซ่อนอยู่เสมอ ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นไงบ้างดีใจไหม
ดีใจมาก
ไม่ สตังค์ตังหารกันนะตังหารกันนะ
ไม่ไม่ไม่หารหรอก
เออ